ใครที่มาร้านเนี้ยต้องคิดแบบเราแน่ๆ เป็นร้านที่ไม่อยากให้ใครรู้จักเยอะ เพราะว่ากลัวไปแล้วจะไม่มีที่นั่ง เราจะไม่บอกชื่อร้านแล้วกันนะคะ แต่จะใบ้ให้ว่าอยู่แถวสันป่าตอง เป็นร้านเค้กร้านขนมที่ทำได้น่ากินมาก และเมนู recommend ของเขาเลยก็คือชีสหน้าไหม้ มาแล้วคือต้องสั่งเมนูชีสเค้ก พวกเค้กที่เป็นครีมรสชาติก็เลิศอยู่นะ มันจะหวานหวาน smooth smooth เรากินเข้าไปเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาใช้วัตถุดิบอย่างดีเลย นอกจากจะมีเค้กอร่อยๆแล้ว ร้านนี้ยังมีมุมให้นั่งพักผ่อนไว้หลายมุมเลย และที่สำคัญ คือจะมีเจ้าของร้านมานั่งกินเค้กด้วย ฟังไม่ผิดค่ะ น้องตัวนี้แหละเป็นเจ้าของร้านที่แท้จริง คือน้องอ่ะติดคนมาก เราไปทางไหนนะ น้องก็จะมานัวเนียมาอ้อน เหมือนอยากจะให้เราเนี่ยแบ่งเค้กให้กินอยู่อย่างนั้นนะเอาจริง ๆนะคะ กินเค้กเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเอง อีกสามชั่วโมงครึ่งเนี่ยอยู่กับแมวค่ะ แล้วก็จะมีแมวตัวอื่นเนี่ยเดินป้วนเปี้ยนไปมาไปมา ไม่กลัวคนเลยนะคะ ใครเนี่ยที่ชอบกินขนมอร่อยๆสงบสงบแบบนี้นะ เราแนะนำให้มาวันธรรมดา หรือถ้าใครไม่สะดวกวันเสาร์อาทิตย์ก็มาเช้าหน่อยนะคะ คนจะได้ไม่เยอะ